วิธีการเอาชนะโชคชะตา หนทางที่คุณสามารถจะก้าวไปถึงความสำเร็จได้นั่นก็คือการทำ ทำ ทำ และก็ทำ ทำ ทำ การที่จะช่วยให้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้น อาจจะต้องมีพลังความช่วยเหลือมาจากภายนอก อาจจะเป็นจากบุคคลผู้มีอำนาจจากเพื่อนหรือว่าจากโชคชะตาก็ได้ นอกจากจะต้องเก่งสู้เขาได้หรือว่าเก่งกว่าแล้ว ก็จะต้องโชคดีกว่าด้วย จะต้องมีพลังอะไรต่างๆมาคอยช่วยหนุนช่วยประคับประคองและก็ผลักดันอยู่เสมอ คุณเป็นคนโชคดีถ้าหากว่าคุณประสบความสำเร็จ หรือได้สิ่งที่คุณต้องการ หรือมีความสุขได้ง่ายและก็เร็วกว่าคนอื่น โชคร้ายมันก็เหมือนกับมรสุมที่คอยขัดขวางการเดินทาง ทำให้ถึงเป้าหมายได้ยากยิ่งขึ้น ถ้าคุณท้อแท้และล้มเลิกยอมแพ้ ก็อาจจะไม่ถึงเป้าหมายนั้นเลย รู้ เข้าใจ เห็นด้วย แต่เมื่อไม่ได้นำไปใช้ มันก็อาจจะทำให้คุณลืมได้ รู้ เข้าใจ เห็นด้วย แต่เมื่อไม่ได้นำไปใช้ อย่างนานเพียงพอ คุณอย่าได้ด่วนสรุปว่ามันไม่ได้ผล สิ่งที่จะช่วยความจำได้ดีที่สุด ก็คือการทำเรื่อยๆ จนปิด เอ่อ จนติดเป็นนิสัยนั่นเอง สิ่งที่จะช่วยความจำได้ดีที่สุดก็คือการทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ จนมันเป็นนิสัย กฎนี้สามารถมันเป็นวิธีที่สามารถจะเอาชนะโชคชะตาได้ เป็นกฎ สามสิบ กฎเนาะ กฎข้อแรกก็คือ คนโชคดี จะรู้ว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอนาคตใครที่ฟ้าลิขิตมาแล้ว ทุกอย่างในอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างในอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ โชคที่ฟ้าลิขิตมานั้นมันดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คนที่โชคดีจริงๆนั้น สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ฟ้าให้มา เป็นสิ่งที่ดีได้ทั้งหมด จะเปลี่ยนโชคนั้นได้ คุณก็ต้องเปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป โชคชะตามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ กฎข้อที่สองก็คือคนที่โชคดีจะเชื่อว่าตัวเขาเองสามารถเปลี่ยนแปลงโชคนั้นได้ เราสามารถสร้างอนาคตของตัวเราเองได้ แต่ไปเรียกมันว่าโชคชะตา สิ่งที่ควบคุมโชคเหล่านั้นจะอยู่ในมือของคุณทั้งหมด สิ่งที่ควบคุมโชคชะตาเหล่านั้นจะอยู่ในมือของคุณทั้งหมด การจะเรียนรู้ถึงวิธีการควบคุมโชค การเป็นเจ้านายแห่งโชคชะตา และการกำราบโชคให้อยู่หมัด เราจะต้องเชื่อว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบในความโชคดีโชคร้ายของตัวเราเอง และต้องไม่ปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้อื่นหรือว่าสิ่งอื่น การเรียนรู้การเป็นเจ้านายของโชค ก็เป็นเหมือนกับการ เหมือนกับการเรียนทักษะหรือ skill อย่างหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ให้เก่งขึ้นได้ ข้อดีของการฝึกทักษะก็คือ ยิ่งเราเก่งมากเท่าไหร่ เราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น เราจะต้องควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แทนที่จะให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นควบคุมเรา ยิ่งเราเก่งในเรื่องของทักษะการควบคุมโชคชะตามากแค่ไหน ไม่ว่าจะในสถานการณ์อะไร ไม่ว่าจะร้ายหรือดี เราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์นั้นให้เป็นดีหรือว่าดีกว่าได้ทั้งหมด กฎข้อที่สาม รู้จักกฎพ่อและกฎแม่แห่งโชคลาภ กฎที่สำคัญที่สุดแห่งโชคลาภก็คือ กฎแห่งเหตุและผล แล้วก็อีกกฎหนึ่งก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด โลกนี้เป็นโลกที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่แน่นอนตายตัว ไม่มีการยกเว้นใครแม้แต่คนเดียวไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ชอบมันก็ตาม คนที่ฝ่าฝืนไม่เคารพกฎเหล่านี้จะได้รับผลลัพธ์ที่ตนเองไม่ต้องการ แล้วก็เรียกมันว่าโชคร้าย กฎข้อที่สี่ จงเคารพกฎแห่งเหตุและผล อันนี้คือกฎพ่อแห่งโชคลาภ ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยมีเหตุมีผล สำหรับผลทุกอย่างจะมีสาเหตุที่แน่นอน ถ้าคุณเปลี่ยนเหตุให้ดีขึ้น ผลลัพธ์ของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอน การกระทำหรือเหตุทุกอย่าง การกระทำทุกอย่างมันจะมีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่ก็ตาม และไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม โชคไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า อะไรที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะเป็นผลบางอย่างจากการกระทำหรือความคิดของเรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ในส่วนของข้อปฏิบัติ การปฏิบัติถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ผลหรือว่าโชคที่ต่างออกไป คุณก็ต้องเปลี่ยนเหตุหรือการกระทำและความคิดของเราเอง บางทีสาเหตุนั้นอาจจะไม่ชัดเจน เราอาจจะไม่ทราบหรือไม่เข้าใจในส่วนของหน้าที่ของเรา ก็คือ คุณจะต้องหาสาเหตุนั้นให้เจอ กฎข้อที่ห้า คุณจะต้องบูชากฎแห่งแรงดึงดูด นี่คือ กฎแห่งเป็นเจ้าแม่แห่งโชคลาภเลย กฎแห่งแรงดึงดูดเนาะ เพื่อที่ คุณจะได้โชคดี โชค คุณจะต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาช่วย เพื่อดึงดูดผู้คนดึงดูดสถานการณ์ที่จะช่วยให้คุณเดินหน้าได้เร็วขึ้น กฎแห่งแรงดึงดูดก็คือคุณจะ ดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความคิดส่วนใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์สิ่งของหรืออะไรก็ตาม กฎนี้มันเป็นกฎตายตัวของโลก เหมือนกับกฎแห่งแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม และ ไม่ว่าคุณจะเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม ข้อควรปฏิบัติก็คือสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือควบคุมความคิด ให้คิดแต่เรื่องที่ต้องการเท่านั้น พูดถึงมัน ฝันถึงมัน หมกมุ่นอยู่กับมันตลอดเวลา สิ่งนี้มันทำยากกว่าที่คิด เพราะว่าจิตสำนึกของเราจะคอยคิดแต่เรื่องที่เป็นสิ่งที่ลบๆ เทคนิควิธีการทำก็คือลงโทษตัวเองเล็กน้อย ทุกครั้งที่คุณเนี่ยคิดถึงเรื่องลบๆ เมื่อความคิดทะเลถลายไปถึงเรื่องลบ เพื่อที่จะเทรนให้จิตใต้สำนึก เชื่อมกับความเจ็บ เชื่อมกับความคิดทางที่ไม่ดีเนาะ การเทรนจิตใต้สำนึกก็ต้องทำอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน การเทรนจิตใต้สำนึกคือการคิดถึงแต่เรื่องดีๆ ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อที่จะทำให้จิตใจของคุณแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง มีทางเดินอยู่สองแบบที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย หรือสิ่งที่เราต้องการได้ง่าย ทางแรกก็คือการทำงานลูกเดียวเลย ทำอย่างเดียว ทำลูกเดียวเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ วิธีนี้นะ เหนื่อยและก็ช้ามาก ส่วนทางที่สอง ขณะที่คุณวิ่งเข้าหาเป้าหมาย เป้าหมายนั้นก็จะวิ่งเข้าหาคุณเหมือนกัน วิธีนี้เหนื่อยน้อยและเร็วกว่า กฎข้อที่หกคือการกำจัดความเชื่อที่จำกัด กำจัดความเชื่อที่จำกัด คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่คนเราเลือกที่จะเป็นได้ ที่สำคัญก็คือต้องคิดเป็น ไม่เช่นนั้นก็จะอยู่เหมือนกับคนล้มเหลว ในโลกใบนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าตั้งใจและคิดอย่างถูกต้อง มนุษย์สามารถเป็นอะไรที่ตัวเองต้องการได้ทั้งนั้น เพราะมนุษย์จะพัฒนาการ พัฒนาไปตามที่ตัวเองคิดเท่านั้น ถ้าคุณคิดเป็น คุณก็ไม่ต้องพึ่งโชคชะตา แต่คุณจะต้องสร้างโชคเหล่านั้นขึ้นมา ถ้าหากว่ารู้จักวิธีการสร้างโชคเองแล้ว อยากโชคดีแค่ไหนก็สามารถที่จะมีได้ทั้งนั้น คุณจะต้องสร้างโชคดี คุณจะต้องเป็นผู้กำราบโชค เอาชนะโชคจนอยู่หมัด คุณก็ย่อมจะมีความรู้สึกที่ต่างกับการตกเหยื่อของโชคร้าย กฎข้อที่เจ็ด คุณจะต้องทำตัวเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลก ไม่มีคนคนไหนที่สามารถจะมาลิขิตชีวิตของมนุษย์ได้ คุณจะต้องกุมบังเหียนชีวิตนี้เอง ไม่ว่าชีวิตนี้จะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตาม คุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบมันทั้งนั้น มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ มีความสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยการคิดและการกระทำที่ถูกต้อง เพราะในเมื่อมนุษย์จะพัฒนาไปตามที่ไปตามที่ตัวเองคิดและการคิด มนุษย์จะพัฒนาไปตามที่ตัวเองคิดและพัฒนาไปตามที่ตัวเองอยากจะเป็น ในตอนนี้มันจึงเป็นตัวกำหนดผลในอนาคต คุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนอนาคตของตัวเอง คุณสามารถทำนายอนาคตของตัวคุณเองได้ ถ้าคุณมุ่งพลังกาย พลังความคิดไปที่สิ่งที่ดี ความฝันที่ยิ่งใหญ่ อนาคตของคุณ ก็จะไปในทิศทางนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม มนุษย์จะพัฒนาการไปตามอย่างที่ตัวเองคิด มันเป็นกฎที่แน่นอนและก็ตายตัวของโลกใบนี้ เหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วง ที่มันอยู่คู่โลกใบนี้มาตั้งแต่มีมนุษย์ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ใช้ได้กับทุกประเทศทุกสมัยตลอดไป มันเป็นกฎแห่งการทำนายอนาคตเลยก็ว่าได้ หน้าที่ของคุณก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะเข้าใจกฎนี้ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ และเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเจ้าของกฎนี้คุณก็สามารถมีและก็เป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจปรารถนา กฎข้อที่แปด คนโชคดีตัดสินใจที่จะไขว่คว้าหาโชค เหมือนดังที่สุภาษิตญี่ปุ่นกล่าวไว้ว่า วันที่คุณตัดสินใจที่จะทำ มันเป็นวันที่โชคดีของคุณ กฎข้อที่เก้า คนโชคดีจะลงมือทำวันนี้ เมื่อคุณรู้ว่าต้องการอะไร คุณก็ต้องเริ่มวางแผนเดินหน้าเข้าไปหาเป้าหมาย และก็ต้องทำวันนี้เลย เพราะวันพรุ่งนี้มันไม่เคยมีมาถึง ชีวิตทุกคนประกอบไปด้วยวันนี้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ เริ่มอะไรก็ได้ แม้ว่ามันจะเล็กก็ตาม เพราะว่าการเริ่มต้นนั้นยากที่สุด แต่เมื่อได้เริ่มแล้ว การทำต่อมันจะใช้แรงและก็ความพยายามน้อยลง กฎข้อที่สิบ ต้องรู้จักองค์ประกอบของโชค โชคก็คือความพร้อมที่จะพบกับโอกาส องค์ประกอบของโชคดีก็คือโอกาสและการเตรียมความพร้อม ทั้งสองสิ่งจะต้องเกิดขึ้นด้วยกัน มันจึงเป็นโชคดี ถ้าโอกาสมาถึงแต่เราไม่พร้อม มันเรียกว่าความน่าเสียดาย เราจะต้องรู้จักสร้างโอกาส ทำยังไงก็ได้ให้โอกาสเกิดขึ้นกับเราให้ได้มากที่สุด